ต้นหนึ่งนะครับต้นละสองโปนะครับอันนี้นะครับผมดูครับต้นนี้ก็สามโปนะครับผมอันนี้ก็โปที่สี่นะครับโปที่สี่นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะอันนี้ก็ปลูกที่สิบ รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ
ครับผมดีมากเลยใช่ไหมครับผมแต่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมอ่าผมไก่ไทยเอเวอเรสต์นะครับผมสาขาอำเภอคำชะอีนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับวันนี้มาติดตามสวนยางของลูกค้านะครับที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแม่นะครับเดี๋ยวให้แม่แนะนำตัวนะครับว่าอ่าชื่ออะไรนะครับผมเดี๋ยวแม่สวัสดีครับแม่
ค่ะฉันชื่อนางไพลินสุนทรสค่ะ
แม่ไพลินใช่ไหมครับผมอยู่บ้านอะไรครับแม่
ค่ะแม่ไพลินค่ะ อยู่บ้านร่มเกล้า
อยู่บ้านลมเกล้าตำบลครับ
ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหาร
ครับผม จังหวัดมุกดาหารของเรานะครับผมอันนี้คือแม่ไพลินนะครับที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอถามแม่ก่อนแม่ใช้ปุ๋ยของเรามากี่ปีแล้วครับผม
ค่ะ อ่า ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ห้าปีที่ใช้มาเป็นยังไงบ้างครับแม่ยาง
รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ
ครับผมดีมากเลยใช่ไหมครับผมแตกต่างจากแต่ก่อนเยอะเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เป็นลูกค้ามาห้าปีแล้วนะครับผมอ๋อเป็นลูกค้ามาห้าปีแล้วครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูยางหน่อยนะครับแม่ขอดูยางหน่อยครับผมอ่าเดี๋ยวขอนะครับขอดูครับผม
ค่ะ
ต้นหนึ่งนะครับต้นละสองโปนะครับอันนี้นะครับผมดูครับสองโปนะครับ
ค่ะ อ่า สองปูมันก็ได้
มีความแตกต่างใช่ไหมครับผม
ค่ะมีความแตกต่างมากค่ะ
อ่าครับผมเดี๋ยวแม่นอนดูตรงนี้หน่อยครับผมดูนะครับผมต้นละ
ค่ะ อืม
ต้นหนึ่งก็โปสองโปนะครับผม
ค่ะ
นะครับดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็สามโปนะครับผมอันนี้ก็โปที่สี่นะครับโปที่สี่นะครับอยู่นี่นะครับผมนี่สามโปเต็มนะครับผม
อ่า ค่ะ อันนี้ก็ปลูกที่สิบ
นะครับสามโปนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวขอจกหน่อยนะครับแม่
ค่ะ
จะจกยางดูหน่อยนะครับ
จบเลย <laughs> เออเออ
ดูครับผม
เออต้นใหญ่มาก
นี่ครับ ก้อนใหญ่นะครับผม
ค่ะ
อ่าครับผม
อืม
อันนี้ก็แม่ก็สั่งมาใช้อีกแล้วใช่ไหมครับผม
ประมาณ ค่ะสั่งมาอีกแล้วค่ะ
สั่งมาแล้วนะครับผมสั่งมาใช้อีกแล้วนะครับผมในรอบนี้สั่งมาใช้อีกแล้วนะครับก็คืออันนี้ความรู้สึกของแม่ไพลินนะครับที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราเป็นลูกค้ามาตลอดห้าปีนะครับผมใช้แล้วติดใจนะครับผมอันนี้ก็ขอขอบคุณแม่มากนะครับแม่สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ